ก่อนรอเพื่อนๆก็แล้วกันนะฮะ อุ่นเครื่องกันก่อน ตอนนี้มี feeling อยากจะเล่นไอตัวนี้ โอ้ขึ้นไม่ทันเมื่อกี้โดเอ้ย อยากจะเล่นไอเจ้า Butcher นะฮะ อยากจะไปกับเจ้า Butcher สาย meta ที่จะเป็น Regen Control อะไรพวกนี้นะ โอเค รอบนี้จะเป็นแบน Ultimate แบน Freeze แบน Wound มันมีพิษอยู่ มันมี Rage ด้วย โอเค มีโล่แล้วก็ Healing รอบนี้จะต้องไปพวกตัวถึกๆ พวกนี้อะเนาะ โอเค Wolf Rider สาย Rage ดีไหม เดี๋ยวผมจะไปคุณป้าสาย Rage ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่าผมจะไม่เล่นพิษนะ เดี๋ยวผมจะไปสายRage เป็นตัวเสริมเป็นพวก Fury Poison แล้วก็อาจจะเป็นโล่หรือไม่ก็ HP นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเก็บเงินครับผมหวัดดีครับผม สวัสดีครับคุณฟ็อกซี่นะ เดี๋ยวผมจะมาอุ่นเครื่องรอเพื่อนๆก็แล้วกัน ตั้งแต่ที่เจอคุณโมโมทาโร่ แกเล่นสาย ulti พิษ ผมไม่เคยคิดจะเล่นอันสายพิษอีกเลยนะฮะ สายพิษปกติผมไม่คิดจะเล่นอีกเลย เพราะว่ามันได้เฉพาะต้นเกมถึงเกือบเกือบกลางเกม แล้วตอนหลังๆเจ้า talent ของเจ้าคุณป้าพิษอะ damage มันน้อยเกินไปสำหรับ late game แล้วนะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแปลงใหม่ เดี๋ยวผมจะไปFury พิษ แล้วก็ถ้าไม่เลือดก็โล่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Healing แล้วแต่ดวงว่าสายไหนมันขึ้นมากที่สุดเนาะ รอบนี้มี Goblin Furious Mage แล้วก็เจ้า Panda มี DY Warrior ด้วย โอเค เนี่ยคุณพี่เจ้าคนแคระแกเล่นสายไอ้นั่นอยู่แล้วนะ แกจะต้องเล่นสายที่มันเป็น อุ๊ยเยี่ยมเอ้ยนิดเดียว อีกวิเดียวผมชนะ แกน่าจะต้องเล่นสายเลือดอยู่แล้ว ไอ้นี่เอา skill อะไร ยังไม่ซื้อ โอเค แสดงว่าแกกำลังรอดูท่าทีนะ ไอ้นี่ผมได้เงินมา 60 บาท นั่นก็หมายถึงผู้เล่น 7 คน เขาเก็บเงินกันหมดเลย ดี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  เอาเป็นHP Boost แปะไว้อันนึง แล้วก็ Furious Poison แล้วก็เอาเลือดที่ลด เอามาเป็นแปะพิษ อุ้ย ตกใจ ผมจะเก็บดอกเบี้ย เพลินเพลินเพลิน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหา Healing ที่ว่า heal ตามเลือดพวกนี้ติดไว้สัก level max ไปเลยนะฮะ อันยองครับคุณหมิงสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะฮะ ที่ระนองฝนตกติดกัน 2 วันติดละอากาศเย็นมาก นะเพื่อนๆก็ อย่าเพลินกันเกินกับอากาศเย็นนะบางทีมันเย็นเกินไปกับการที่เจอร้อนจัดมันก็จะทำให้เรามีโอกาสเป็นไข้กันได้ด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ คุณพี่คนนี้เก็บดอกเบี้ยโอเค ได้เงินมาอีก60พวกคุณนี่โอ้ตั้งใจเก็บดอกเบี้ยกันจริงๆขอบคุณนะฮะ ไอ้นี่เลือดที่ลดก็จะเป็นค่าเรกถ้าเกิดเข้าสถานะเรกไวมันก็จะแปะพิษไวจัดมา เอา HP Boost แล้วก็เลือดที่ลดเอามาเป็นโล่ครับผม จัดมาจะได้ถึกๆ ไอ้นี่ป้องกันการโดนตีติดคริ คุณพี่คนนี้ไม่ซื้อของคุณแพนด้าแกกำลังเก็บตังค์อยู่ เอาแล้วว่ะ ตกลงเจ้านี่อะไรดอชเหรอ จะมีคนเล่นดอชเยอะเหรอรอบนี้ผมมองไม่ออกนะฮะ ตัวที่จะเล่นดอชที่ผมนึกออกก็จะเป็นไอ้แพนด้านี่แหละที่มันจะเล่นดอชมันจะเล่นดอช healing พวกนี้นะ โอเค ดูตามทรงแล้วผมเหมือนจะกำลังแพ้แต่จริงๆไม่ใช่นะ เรียบร้อย DY Warrior การที่คุณโดน ไม่สามารถชนะได้ ก่อนรอบ 10 ติดกันเกินครึ่งเกิน 80% แบบนี้กูบอกไว้เลยหายนะแน่มึง นะเพราะว่าคุณทำ damage ก็ไม่ได้แล้วก็ของคุณเป็นตัวต้นเกมนะฮะ ไอ้นี่ลด cri ไว้ดีไหมจริงๆเจ้านี่จะเล่น cri เหรอ คนแคระเล่น cri อะไร HP Strike เหรอ เอา Defense cri ติดไว้อันนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไป HP Reg แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น HP Shield นะฮะ ลดพิษลดพิษลดพิษยังไม่ต้อง แล้วก็เอา Healing ติดไว้อันนึง แล้วก็โล่พิษโอเค ไฮไฮครับมิงมิงเห็น leak แล้วน้องข้าวมีปัญหากับทีมซันเดย์ละเพราะว่า มังกรของน้องข้าวดูดเลือดเพื่อนทั้งทีมเพื่อนจะแตกก่อนตกลงไปกับสายเลือดจริงๆเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวกำลังนึกภาพ ถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นต้องหลิงชาแล้วล่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันไปกับซันเดย์ไม่ได้เลยด้วยสิเพราะซันเดย์เลือดน้อยนะ ซันเดย์จะเป็นเอา stat ไปลงกับ cri dam ใช่ป่ะแล้วก็ speed อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันมีปัญหากันก็ดีนะผมจะได้เอาไปใช้ทีมอื่นนะฮะ โอ้โหเป็นอะไรที่ ทำไมผมได้ข่าวอย่างนี้แล้วผมดีใจวะเนี่ย ถ้วยแวมไพร์ ถ้วยแวมไพร์ผมคงไม่เอานะฮะ ไอ้นี่จะได้เงินเลย400ไอ้นี่จะได้ refresh แล้วก็ราคาจะลดลง เอา VIP card มา อย่างนั้นก็ดีแหละ เพราะว่าผมตอนแรกก็ภาวนาให้มันอยู่คนละทีมอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้าเกิดเลือดบางๆแบบนี้มันไม่ไหวอยู่แล้วถูกปะ เอา Shield Rex แปะไว้ 1 อัน แล้วก็เอา Furious Poison แล้วก็เอาแปะพิษติดไว้ 1 อัน แล้วก็ Healing เลือดตามเลือดที่เสียไปจัดมา ไอ้นี่ Heal ไอ้นี่โลไอ้นี่หลบ เอา Refresh ไอ้นี่ Healing จะมีการแปะพิษ ก็จะมี Heal มาทุกๆ 1 วิกับ 0.8 วิ จริงๆมันดีนะเนี่ย เอา Healing Shield โอเค จะต้องใช้หลัวชา RMC Tribby แล้วก็น้องข้าวครับ ทีมอย่างนี้แหละถึงจะยืนไหว มันจะดูดเลือดแล้วก็เดี๋ยวเจ้าหลัวชา หลัวชาเหรอ ไม่ใช้หลิงชาเหรอ เหรอใช้หลัวชาเหรอ หลัวชาเจนแต้มแล้วก็ฮิวเลือดตามค่า Attack เพอๆน้องปายลู่จะได้ใช้แล้วนะ มีโอกาส แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนั้นเจอทีมที่มี debuff เดี๋ยวก็เหนื่อยอีก แต่มันจะต้องฮิวเกือบตลอดเวลาพวกนี้ใช่ไหม วิ Greedy Pirate ได้มา 70 ถือว่าดีนะ เก็บเงินกันรัวๆตอนนี้ไอ้นี่พิษ ผมจะไปเลือดกับ Fury แล้วก็โล่ เลือด Fury แล้วก็โล่ เอาเลือดมาก่อน เอาเลือดมา Healing HP Poison แล้วก็ heal เลือดตามเลือดที่เสียไปนะฮะ แล้วก็เอา refresh แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา 2 อันเนี้ยสักอันหนึ่ง น้องปายลู่มีโอกาสจะได้ rework skill เป็นน่าจะเป็นการล้าง debuff ขึ้นมาบ้างนะ อันนี้ผมหวังนะ เพราะว่าผมอยากใช้น้องนะ หลัวชามี ulti เพิ่มความต้านทานครับ ตีแล้วก็ฮิวยืนทั้งวันได้เลย แต่ว่าตัวมันบางไง บางทีกรณีอย่างนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ทันกับการที่ว่าหลัวชาจะฮิวแบกทีมพวกนี้นะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดว่าตามความสามารถฮิวผมยังให้ภาษีกับไอ้หลิงชามากกว่า แต่ทั้งหมดนี้ก็คือ skill ที่เรากำลังมโนกันอยู่ใช่ไหม แล้วก็หวังว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นถูกป่ะ ตอนนี้พิษส่วนใหญ่ของผมน่าจะมาจากการแปะปกติ โอเค เดี๋ยวจะต้องทำตัวให้มันถึกกว่านี้นะฮะ เอา Natural Healing แล้วก็เอาเลือดครับผม ไอ้นี่ก็จะได้สายเลือดเพิ่มขึ้นจากสาย Base Attack ซึ่งผมไม่มีอยู่แล้ว HP Poison แล้วก็เอา Heal แรงตามเลือดที่ลดไป แล้วก็ Refresh Base Shield เอาติดไว้สักอันก็ไม่เลวนะฮะ ติดไว้ อันนี้จะเป็นการโจมตีแล้วก็ healing เดี๋ยวค่อยว่ากัน refresh แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเป็น poison shield นะ เจอเจ้า Furious Mage เขาเล่นสายโล่ น่าจะเป็นโล่แล้วก็ Fury แล้วก็ผมเพิ่งจะรู้ว่าหลัวชามีการเพิ่มความต้านทานด้วยนะฮะ ไอ้นี่เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยทุกคน เจ้าหลัวชามีการเพิ่มเรสให้ตัวละครทีมเราด้วยเหรอ นึกว่าจะมีแต่ไอชิปแห่งความแน่วแน่ของอเวนเจลีนพวกนี้นะฮะ อุ๊ย เกือบแตก damage หลักๆผมมาจากพิษ การแปะพิษของผมส่วนใหญ่ตอนนี้มาจากท่าพิษปกติ เจ้า Fury ยังไม่ค่อยออกใช่ป่ะ โอเค งั้นก็เอาเป็นชิลเร็กเพิ่มเลเวล แล้วก็เอา refresh refresh ทุกครั้งที่มีการโจมตี ถ้าเกิดการโจมตีนั้นไม่ใช่ skill ที่สามารถแปะพิษได้ มันจะมีโอกาส 30% ที่จะแปะพิษของดีจัดมา Furious Poison แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing แล้วก็มีการแปะพิษ Defense Magic ไอ้นี่น่าสนใจเดี๋ยวเอาเป็นรอบหน้านะฮะ ดีจ้า จอดำไหมอ่ะ สวัสดีครับคุณฮิวโก้เหรอผมจอดำเหรอตอนนี้มันไม่ได้ดำใช่ป่ะ ผมดูอยู่มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเสียงไมค์หรือว่าภาพหน้าจอมีปัญหาเพื่อนๆรบกวนบอกผมด้วยนะฮะ บางทีติดโม้ดูไม่ทันนะ หลักๆจะต้องหาตัวยืนดูดเลือดให้กับน้องข้าว อย่างเช่น My Day Tribby ตัว HP สูงๆแบบนี้กำลังนึกภาพ skill การเล่นนะฮะ เอาเท่าที่ผมมีความรู้นะ ถ้าเกิดเป็นการดูดเลือดมันก็จะคล้ายๆกับอาเจ๊คุณป้าเจดป้าเจดที่จะดูดเลือดมาเป็นการโจมตี ก็เหมือนกับจิงหลิวกับเบลดที่จะเอาเลือดในทีมมาแล้วมันก็จะต้อง gen เลือดเกือบตลอดเวลา Magic Defense ผมจะเอาไว้นะ แล้วก็เอาไว้ด้วยอีกอันนึง เอาไว้ครับผม แล้วก็ไป refresh แล้วก็ได้โล่แล้วจะมีการแปะพิษ เพราะว่าผมจะอัพเลเวลสายโล่ให้เป็นพวก Defense Mastery เพิ่มเติมด้วยอยู่แล้วนะ แล้วก็เก็บตังค์ครับผม แล้วก็เจ้านี่ refresh ถึง 15 ครั้งหรือยังมันจะได้เหลือค่า refresh แค่ 10 บาท ยังมองไม่ออก เกมนี้เล่นง่ายกว่าอีกเกมเยอะเลย คุณฮิวโก้นี่น่าจะพูดถึงเจ้า Auto Gladiator หรือเปล่า เกม Auto Gladiator ไอ้นี่ต้องยอมรับสารภาพเลยนะว่าหลังจากที่อัดมาประมาณร่วมๆ 30 EP เนี่ยรู้สึกสายมันค่อนข้างที่จะแคบ ผมพูดอย่างนั้นได้ไหมคือสายมันแคบเพราะว่ามันจะมี skill meta ที่จะต้องไปแย่งสายกันพวกเนี้ยแล้วการที่ว่าผมจะเล่นติด top 3 top 4 ผมจะต้องไปแย่ง skill นั้นแล้วมัน มันทำให้การเล่น roguelike ของผมมันจากที่ว่ามี 10 ทางมันเหลือแค่ทางเดียว พวกนี้มันหงุดหงิดนะฮะ ไอ้นี่ได้เงิน ไอ้นี่ refresh เรื่อยๆ ผมอยากได้เติมเลือดอ่ะ ไอ้นี่ลด damage 2 เลือดของผมเหลือ 25 ลด damage 2 จริงๆ มันช่วยได้นะ เอาลด damage โอเค ใช่ครับผม heal หลบกับ heal คือสายที่ดีที่สุดเลยก็แน่นอนดิเพราะว่าเจ้าสายหลบถ้าเกิดไปแบบเลเวล 4 ดาวพวกเนี้ยมันบ้าเลยทุกคน มันลด damage 100% แล้วมันจะเหลืออะไรวะเนี่ย นะพอลด damage ไป 100% มันก็จบแล้วอะนะฮะ นั่นก็หมายถึงว่าพวกคุณแทบจะทำอะไรอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้แล้วอะ เอา HP Steal นะฮะ แล้วก็ refresh refresh แล้วก็ HP boost ไอ้นี่ทุกครั้ง damage ที่ทำงานได้มีโอกาส 30% ที่จะ regen อ่ะ เจ้านี่ดี เอามา เจอ DY Warrior รอบนี้บอกไว้เลย ผมไม่กลัวนะ เออ มาดิ ตีให้เข้าก็แล้วกันพ่อหนุ่ม แล้วก็ถ้าเกิดมีรอบไหนที่มี HP ก็ต้องไปแย่ง HP กัน ทั้งๆที่บางทีอ่ะ ไอ้เจ้าตัวละครบางตัวที่เราเลือกมามันเด่นในด้านการโจมตีอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันทำให้ เขาเรียกว่า route ในการที่ผมจะเล่นหลายๆสายพวกเนี้ยมันหายไปพวกนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ไม่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เอา Poison Code แล้วก็เอา HP Rect ไอ้นี่จะเลือดเยอะขึ้นตามค่าของคริ <laughs> ดูค่าคริผม ไอ้บ้าเอ้ย แต่มันก็ต้องเอาแล้วเปล่าวะ ผมจะได้สายตรงนี้นะ อ่ะ เอามา เอามา ค่าคริของผม skill unique cri เลือดจะเพิ่มขึ้น 15 ผมมี 2 skill เลือดผมเพิ่มขึ้น 30 โอ้โห ตกลงผมได้เล่นเลือดกับพิษเหรอเนี่ย ผมอยากเล่น Fury กับเลือด แล้วก็ไม่ได้เด่นด้านพิษพวกนี้ แต่ว่า skill พิษมันก็ยังต้องการติดไว้ก่อนนะฮะ ที่ผมจะไปจะเน้นถึกพวก Final Defense อะไรพวกนี้ ค่อยเก็บเอาทีหลังก็ได้ครับผม กำลังพูดถึง skill อะไรเมื่อกี้เหรอ อ๋อ หมายถึงไอ้ skill ที่ว่า cri เลือดเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> ผมจะเอาขึ้นเลเวลพอดีด้วยนะฮะ damage หลักของผมคือพิษ การแปะพิษตอนนี้เริ่มจะมาการแปะพิษสูงที่สุดของผมมาจากการเข้าสู่สถานะ Fury แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเติม Fury นะ อันนี้ healing จะได้โล่ heal ผมจะมาเรื่อยๆด้วย damage ไม่เอานะ เอา heal โล่ แล้วก็เอาได้โล่จะมีการแปะพิษ แล้วก็เอาเลือดมา Magic Defense ถามว่าเอามามันดีไหม จริงๆเจ้านี่บอกไว้เลยนะว่ามันดี ถึงจะไม่เท่ากับ Defense Mastery แต่มันก็ดีมากๆ ฉะนั้นเอานะ แล้วก็เดี๋ยวสายโล่นี่อยากจะได้ Defense Mastery อ่ะ Healing แล้วแปะพิษ ไม่มีคนเล่นพิษ เอาเจ้านี่แล้วกันรอบหน้านะ cri อื่นๆ ค่อยเก็บอันหลังก็ได้ในการเติมเลือดใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณน้องมีนา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกรอบนะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆบ่ายโมงแล้ว อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะ ไอ้แพนด้าตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าเก็บเงินใช่ไหมในตอนแรก อ่ะ เอาดิ มา Healing Array โอ้ย เป็น skill heal ที่ผมไม่ชอบเลย ไอสายที่ผมเล่นอยู่เป็นสายพิษนี่มันแพ้ skill healing มากๆเลยนะทุกคน สายพิษที่ผมเล่นอยู่แพ้ heal นะฮะ เอา cri defense แล้วก็ refresh shield smash จริงๆผมต้องเอานะ เอาไว้สักอันนึงเพื่อที่มันจะได้เป็น projectile physical damage ที่จะเอามา combo กับเจ้า poison damage ตรงนี้นะฮะ ไอ้นี่ heal cri แล้ว heal ไม่เอา attack miss ไม่เอา defense mastery เออ ไอ้นี่แหละที่รอนะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้ารอบหน้าผมจะเอาเป็น therapy ray นะ เพราะว่าผมจะเอามาเป็นฮิตที่มันสามารถแปะพิษได้ ประมาณนั้น เจอ Tinker Goblin เลือดประมาณ 1,800 เลือดผมเกือบ 3,000 เว้ยไอ้น้อง เออ เอาดิ นี่จะเป็นการแปะพิษ เพื่อนๆดูพิษผมมาจาก Furious มีมาจากเลือด มาจาก Poison Coat มาจาก Healing มาจาก Poison Damage พวกนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปมันจะมีทุกๆครั้งที่ผมมีการ Healing มีโอกาส 30% ที่จะออกไปเป็น Therapy Ray ซึ่งมันเป็น Magic Damage ซึ่ง Magic Damage ปกติมันจะไม่มีการแปะพิษ ถ้ามา combo กับเจ้า Poison Damage จะมีโอกาส 30% ที่จะแปะพิษนั่นเองนะฮะ เอามา แล้วก็เอาเป็น Healing Poison จะได้ขึ้นสายตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Medical Explosion เหรอ อยากได้ Therapy Ray น่ะ แล้วก็เอา Refresh แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Healing ตามเลือดที่เสียไปนะฮะ ไม่ได้กะจะเล่นสายพิษแบบจ๋าๆแล้ว เพราะว่ามันใช้ late game ไม่ได้นะฮะ late game เพื่อนๆจะต้องมีเลือดจะต้องมีความถึก เพื่อที่จะยืนรับ damage แล้วก็เพื่อนๆจะต้องตอดพิษไปแล้วที่สำคัญรอบนี้ในด่านที่ว่ามี Healing พิษมันค่อนข้างที่จะโดนแก้เกมง่ายนะฮะ เอา Healing ตรงนี้ไป Furious ตรงนี้ไม่เอานะฮะ Damage ผมไม่ต้องการจากตรงนี้ละ อันนี้จะเป็นการแปะพิษไปเรื่อยๆ อันนี้หลบได้จะมีการแปะพิษ หลบได้จะมีการแปะพิษค่าหลบของผม 16 โอ้ย ติดคริจะมีการแปะพิษ โอ้ยไม่เอาไม่เอาสักอย่างมันน้อยไป ไอ้นี่จะถึกขึ้นเอามา แล้วก็ลดครินะฮะ ไอ้นี่ลดค่า damage จากพิษ มันยังไม่ต้องการปะเอา Poison Shield นะฮะ แล้วก็เอา Refresh แล้วก็ Refresh รอบหน้าจะเอาเป็น Base Reg ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้พิษที่แปะแรงที่สุดของผมก็คือตอนที่เข้าสู่สถานะ Furious ซึ่งข้อเสียมากๆเลยตอนอยู่ในสถานะนี้ก็คือตอนนี้ค่า Furious ของผมมันยังขึ้นไม่ไวพอ เนี่ยโดนคุณพี่ Furious Mage จิ้มไปแล้ว แต่ว่ามันจะป้องกันเลือดให้ผม 2 หน่วยนะฮะ ไอ้นี่ยืดเวลา ไอ้นี่ถือขึ้นเอายืดเวลาเพราะว่า 0.5 วิผมสามารถแปะพิษเพิ่มขึ้นได้อีกชุดหนึ่งนะฮะ จัดมา เอา HP Boost ครับผม Shield Smash ผมจะไม่เอาเพิ่มนะ เพราะผมไม่ต้องการของจากมันอยู่แล้วนะฮะ ไอ้นี่ Base Shield ผมก็ไม่ต้องการแล้ว เอา Healing Shield จะได้ขึ้นสายตรงนี้ แล้วก็เอาเป็น Defense Mastery ตรงนี้ครับผม สายที่ผมจะเล่นคือสายถึกแปะพิษ จะเป็นถึกเลือดกับถึกโล่ หรือว่าเป็นถึก Fury ได้ทั้งนั้น อัศวินขี่เตาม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 าโอเคอู Shield Smash มันหนักจังวะ ไอ้นี่ ไอ้เจ้า Poison Defense Mastery ไม่ช่วยอะไรกูเลยเหรอเนี่ยเอาช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ผมแปะพิษไปทั้งหมด 3,000 damage Refresh แล้วก็ไอ้นี่ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาส 35% ที่จะแปะ 20 พิษของดีจัดมา แล้วก็ refresh ไอ้นี่เลือดที่เสียไปจะเป็นโล่ ไอ้นี่เลือดที่เสียไปจะเป็นสถานะ Rage จริงๆ ไอ้ตรงนี้ดีกว่ามาก เพราะว่ามันเป็น level max แล้วก็ยิ่ง Rage เข้ามาไว ผมยิ่งแปะพิษไว ผมยิ่งถึก เอามาครับ Shield Smash ไม่เอา เอา Shield Rage แล้วก็ Refresh Shield Smash ผมจะไม่เอานะ ทั้งๆที่ถ้าผมเอาผมก็จะมี Damage มากขึ้น แต่ผมไม่เอานะฮะ ผมยิงทุยไม่ใช่ มันไม่จำเป็นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเมอร์ลิน เจ้าแพนด้านี่ผมบอกตรงๆเลยว่าผมแพ้ทาง เพราะว่าเขามีเจ้า Healing Array ซึ่ง Healing Array มันชนะทางสายพิษอยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะเอาตัด heal ไป ไอ้นี่ลดหลบแพนด้าเล่นหลบหรือเปล่า ไม่เล่นหลบ ถ้าไม่เล่นหลบก็ไม่ต้องเอาไปสู้นะฮะ Refresh เอาเลือดมา ยิ่งโดนโจมตีก็จะยิ่งแปะพิษได้ มันดีไหมไม่ต้องแล้วอ่ะ หลบได้แล้วได้โล่ แล้วก็เอาเลือดมานะฮะ ลดพิษ ลดพิษ มันไม่จำเป็นต้องลดอ่ะ เอา healing ถ้าเพื่อนๆท่านไหนได้เล่นเกมเจ้า Skill Legends Royale แล้วว่างมาต่อยกับผมได้นะ อุ้ยอุ้ยทำไมตีหนักแบบนี้ ไอ้มิงสู้เขา โอเค อีกนิดเดียว เกือบแล้วไม่ล่ะ แล้วทำไมผมได้เงินแค่ 20 วะเนี่ย พวกคุณไม่เก็บตังค์กันแล้วเหรอ อุ้ย เหลือกัน 3 คน กูมาติด top 3 ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้นี่เป็น damage ไอ้นี่สถานะ Furious จะมาไวขึ้น เอาเจ้านี่นะฮะ เอาเลือดมา ไอ้นี่ยิ่งเลือดเหลือน้อย damage ของผมก็ยิ่งเยอะ มันไม่จำเป็นปะ มันไม่เอา ไม่จำเป็นนะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็น พวกนี้เกมยื้อ พวกนี้เกมไว เอาโล่ ผมอยากได้อีกหนึ่งชีวิตอ่ะ อยากได้ไอ โอ้ย HP Code เอามา เอาเจอคุณพี่แพนด้า ซึ่งเขาเล่น เขามี Healing Array ผมก็น่าจะแพ้นะ มี Therapy Ray มี Healing Array โอเค ตามนั้นไม่รอด หลักๆ Damage ของเขาจะมาจากเจ้า Medical Explosion ไม่ได้ติดคริด้วย เอากันคริไว้ก่อน แล้วก็ลดฮิล แล้วก็ Refresh ลด Rage ลด Rage เอามาไว้ติดเจ้า Furious Mage แล้วก็เอาคริ แล้วก็ได้โล่ แล้วก็ลดฮิลครับผม แล้วก็เอาถึกขึ้น ถึกขึ้นดีไหม เก็บไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน ดีครับ ดีครับ เดี๋ยวผมมาเล่นด้วย ใครว่างมาต่อยกันนะฮะ ไม่ว่างก็มานั่งฟังผมโม้ได้ ตอนนี้เลือดประมาณเกือบเกือบ 4,000 เดี๋ยวผมจะโค่นพี่ๆเขาให้ดู แต่ว่าเจ้าแพนด้านี่ผมจะต้องบิ้วของสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห Medical Explosion Level Max เอามา combo กับเจ้า Healing Array น่าจะเจ็บนะ คุณพี่ Furious Mage ยังไงพ่อหนุ่ม โอเค ไอ้นี่คือผมเน้นพิษระเบิด แล้วก็ฮิวสู้ไม่ค่อยทัน ฉะนั้นเอาให้ถึกขึ้นอีกนิดนึง ไอ้นี่ลดคริ ลดคริ ถามว่ามันดีไหม จริงๆมันดี จัดมา ไอ้นี่ถ้าเกิดผมขึ้นสายโล่ตรงนี้ผมมีโอกาสเจอ Final Defense ฉะนั้นเอามานะฮะ แล้วก็ผมมีตังอยู่ประมาณนี้ ทุกอันเป็น 3 ดาวหมด ผมมีโอกาสเจอ skill ทอง ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีหานะฮะ ไปหา skill ทองกัน Shield Smash ไม่เอา skill ทอง มามามา มาแล้ว 1 อัน Final Defense แต่มึงเสือกมาพร้อมๆกับ Defense Mastery เอา Final Defense ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาลดฮิวมา เพราะผมกำลังจะเจอกับเจ้าแพนด้า ผมมีโอกาสสู้เขาได้แล้ว อุ้ย Holy Explosion โอเค เขาจะไปว่า อุ้ย Final Defense ขึ้น เป็นไงละมึง กันอยู่ป่ะล่ะนะคุณเห็นไหมว่าคุณโดนพิษเท่าไหร่ 1,400 1,500 เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ผมจะ refresh จนกว่าจะเจอ skill ทอง ไอ้ Poison Burn นี่ผมไม่ต้องการนะ เพราะว่าการเข้าสถานะ Fury มันแรงกว่าอยู่แล้ว ผมอยากได้ Healing Array หรือไม่ก็ Revive นะฮะ มา Pre Battle Poison สำหรับเกมที่เป็นเกมยื้อไม่มีประโยชน์นะฮะ ไอ้นี่เติมเลือด เติมเลือด ไม่ต้องเติมแล้วนะ ไอ้นี่ Healing Healing มันเหมือนจะไม่ค่อยช่วยอะไรแล้วล่ะพ่อหนุ่ม Defense Mastery Good แค่นี้กี่ skill unique ทั้งหมด 11 skill คูณ 4 44 Damage พวกคุณจะ Damage ไหนต่ำกว่า 44 ก็จะเท่ากับ 0 กับผมนะฮะ โอเค ยังไงผมมี Final Defense กูมี Final Defense ยังไม่ทันได้ใช้ด้วย แล้วแถมคุณดันใจดีโค่นแพนด้าให้ผมด้วย ไอ้แพนด้านี่เมื่อกี้ผมยังลังเลนิดนึงว่ากูจะชนะมันหรือเปล่า คุณ Furious Mage เขาโค่นให้ผม ฉะนั้นครับ ขอบคุณที่ให้ผมได้ยืมมือจัดการ ขอบคุณมาก ไอ้นี่ถ้าเกิดผมจะสามารถยืดอายุของพิษได้มากกว่าเดิม มันไม่ต้องยืดแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะ โอเค คุณหมิงตึงจัดๆเลย พวกคุณฆ่ากันเองขอบคุณมากนะฮะ ส่วนเจ้า Therapy Ray ตรงนี้มันไม่ใช่เป็นลำแสงบิงบิงธรรมดา มันเป็นลำแสงที่ติดพิษได้เว้ย รอบนี้อัปเกรด skill มาเยอะมากนะฮะ เอามาเพิ่ม damage แต่ว่าจริงๆผมไม่ต้องซื้ออะไรผมก็ชนะแล้วนะ ผมมั่นใจเพราะว่าคุณ Furious Mage แกแพ้ผมติดกัน 5 รอบแล้ว ฉะนั้นรอบนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะว่าผมรู้อนาคตแล้วล่ะนะฮะ ยังไม่ทันที่จะได้ใช้เจ้า Final Defense เลยพ่อหนุ่มเรียบร้อย ไหนขอดูของของเขาหน่อยสิ Damage ของผม 4,600 มาจากพิษ 4,001 โอ้ย การแปะพิษของผมแปะไป 2,781 หน่วย มาจาก Furious 1,000 กว่าหน่วย โอ้ย เห็นแล้วเจ็บแทนนะฮะ โอ้ย